สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ เก้า พฤษภานะครับ แอดมินก็ได้รับมอบหมายให้มา service แท่นเจาะน้ำมันแท่นหนึ่งนะครับที่เข้ามารับการ service ที่อู่ต่อเรือของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งอาอยู่ใกล้ๆกับ Keppel Shipyard นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แอดมินก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ทำงานนะครับ ซึ่งบรรยากาศการทำงานของแอดมินนะครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สภาพแวดล้อมก็มีความแตกต่างกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้ดูนะครับว่าจุดที่แอดมินมาทำงานตรงนี้นะครับ สภาพแวดล้อมด้านข้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับสิ่งที่เห็นนะครับด้านขวามือสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นเจาะน้ำมันนะครับ แบบ jack-up rig นะครับ ซึ่งก็จอดอยู่นะครับที่ Keppel Shipyard นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ shipyard แห่งนี้นะครับ shipyard ที่แอดมินทำงานอยู่นะครับ ส่วนที่เห็นฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งเป็น shipyard อีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรือจอดอยู่หลายลำนะครับ ก็จะมีทั้งเรือที่เป็น tanker นะครับ เรือบรรทุกน้ำมันนะครับ แล้วก็เรืออื่นๆนะครับก็เป็นสภาพแวดล้อมที่แปลกตานะครับ ก็ไม่เรียกว่าหาดูได้ไม่ง่ายนะครับสำหรับที่เมืองไทยนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็เป็นบริเวณของ shipyard นะครับ ก็จะมีการมีโปรเจกต์ที่เป็น module structure ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโมดูลที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำมันนะครับ Oil and Gas นะครับ ก็เป็นโมดูลที่ใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ และใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครนที่เรียกว่า floating crane นะครับ ก็คือเครนลอยน้ำนะครับ ขนาดใหญ่ ชื่อของเขาก็ ตัวนี้นะครับ Asian Hercules ทู นะครับ ขีดความสามารถตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากที่เขาระบุไว้ที่บูมนะครับ ก็ สามพันสองร้อย เมตริกตันนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ยกได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยกน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่แปลกตาดีนะครับ ก็เลย เอามาฝากกันนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่เมืองไทยเราหาดูได้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยู่วงการจริงๆนะครับ หรือคนที่อยู่ในวงการนะครับ ก็ คงไม่ค่อยเห็นภาพลักษณะนี้ที่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าศักยภาพเมืองไทยของเรานะครับ ทางด้าน marine แล้วก็ oil and gas เนี่ยนะครับ สู้สิงคโปร์ไม่ได้นะครับ เทียบกับสิงคโปร์ไม่ได้นะครับ สิงคโปร์นี่ถือว่าเป็นเจ้านะครับ เป็นเจ้า ที่มีความยิ่งใหญ่นะครับ ทางด้านนี้ทางด้าน Seaport นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ